ทางมีไม่เดินเด็กดื้อเด็กซนนั่น นั่น นู่นอาบน้ำมาใหม่ๆครับดูสภาพดูสภาพ อาบมาปุ๊บก็คุกเลย ขี่ตมคักๆเต็มคาราเบล พุ่น สไลเดอร์ลงมาเลย ก็ภาษาอีสานก็ขี้ตมคักๆนี่แหละครับ เล่นเข้าไปนั่นเห็นไหมครับความซนของเด็ก ทางนี้ไม่มานะทางทางนี้ทางเดิน นู่นชอบวิบาก มอเตอร์ครอส four wheel drive ขับเคลื่อนสี่ร้อยห้าร้อยไปกันไป นู่นดูเก่งไหมครับแข็งแรงไหมครับเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยหนามื่น หนามื่นวะ นั่นนั่นนั่นตกตกตกนั่นด้วยนั่นด้วย รู้เลี้ยงรู้แล้วอ่ะโอ้ยบ่ได้บ่ได้เองเสียบ่ได้บ่ได้บ่ได้ นั่นเห็นไหมครับ สกรูถอยหลังลงมาเลย ไปอีก ไปอีก ดูความซน ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ร่วงลงมาก็ ขาหน้าแกค้ำดินได้แล้ว